คลิปนี้ก็จะมาเก็บอะไรเนาะ เก็บถั่วลันเตา นี่เราก็เก็บเรียบร้อย แกะเม็ดพร้อม สวนอันรกๆ เหยียบไปเลยค่ะหญ้าเนี่ยนะ แกะไปเก็บ ได้ไม่เป็นขยะที่บ้านนะคะ เม็ดอวบๆ เม็ดใหญ่มาก เก็บไปให้แม่ย่า แม่ย่าค่อยมักกิน ต้องเอามีดมาตัด พอได้กินอยู่ ดูผักชี ปลูกแป๊บเดียวดอกแล้ว ยังไม่ได้กินอะไรเลย ดอกเรียบร้อย นี่นะคะ เราก็เก็บไปแกะไป โอ้ย แตกออกหมด เก็บเอาเป็นเม็ดนี่ จะได้ไม่ต้องทำขยะที่บ้าน ปิ้ง สตรอเบอรี่ เน่า หญ้า เน่า ทากกิน เก็บสตรอเบอรี่ด้วย อ้าย ทากกินหมดแล้ว อ้าย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่หญ้า เน่าหมดแล้ว กินไม่ทัน เน่าหมด เก็บไปส่งตลาดแล้ว พันนะ ทากกินหมด ถ้าวันไหนแดดดีๆ ก็จะเจอเราที่นี่นะคะ โหระพา แม่ ทากกินแหละ อุ้ย ตกใจ โอ้ ปูก็ได้ มาเงียบๆ อย่าเข้ากระเป๋าค่อยเด้อ โอ้ ไม่รู้ว่าทำไมตาย ทากกินอีกแหละ เดี๋ยวจะทำค้างแตงกวานะคะ อันนี้ ปลูกแล้วปลูกอีก ปลูกแล้วปลูกอีก ส่วนอันนี้ก็ <laughs> เน่าหมด จื้อเยอะเยอะเยอะ นี่คือสตรอเบอรี่ลูกละ 100 บาทพะนะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่ กินไม่ทันละ ปล่อยเน่าหมด นี่ก็ผักที่เราปลูกใหม่ๆ ชืบ นะ สลัด พริกสามต้น สี่ต้น ทากกินหมด ลูกนี้ใหญ่มาก ทำการล้างก่อน ล้างน้ำฝน ชืบ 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 จะกินอวดนะคะ หวานแจ๋ว บวบที่ปลูกนะคะ หอยทากกินหมด ถั่วก็มาปลูกใหม่ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง ผลผลิตที่สวนไม่ได้อะไรเลยนะคะปีนี้ เรามาเก็บถั่วค่ะ ต้องแกะไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปแกะที่บ้าน ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อวบๆ อย่างนี้ เม็ดตึงๆ เลยนะคะ บ๊ายบาย